คนเยอะมากเลย
เอาเอา เออ ให้ไปทาอยู่รถ
โอ้
เดี๋ยวก็เข้าซอกนี้
แน่นซอยเลย
แล้วเราไปรอที่รถเนี่ย
เออบ่มีหยังแล้วล่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งปลาทู
เข้าไม่ได้เลยซอยนี้
ขาวเนี่ยออกข้าวจ้ะ
อือฮึ
ขาวน้ำตาลทราย
แน่นทุกซอยแน่นทุกซอย
เลือกได้นะสามโลร้อย รสชาติดีนะลูกค้ามีชิมได้เลือกได้นะขายน้ำผึ้งของไร่คณาทองจ้ะ ลูกใหญ่ผิวสวยรสชาติหวานหวาน ส้มสวยๆส้มหวานเดินมาตรงนี้เลย องุ่นไซมัสมีหวานเจี๊ยบนะครับองุ่นแดงออสเตรเลียเลยเป็นหวานกรอบ ตลาดเราก็มีขายนะครับเลือกได้นะครับลูกค้าครับ ขายในพึ่งลูกใหญ่ๆนะครับเปลือกบางๆตัดนุ่มๆเลยนะครับกินได้เลย จะเอาหวานและเม็ดมีนะจ๊ะลูกพับเกาหลีหวานกรอบจ้าน่าเจอน่าทานจ้ะ รสสามร้อยลูกใหญ่เลยนะเลือกเลยจ้ะสายในพึ่งลูกใหญ่ๆเลย
ตลาดพม่า
น้ำหวานพี่ชิมดูสายในพึ่งลูกใหญ่ๆครับชิมได้เลยครับ
ตลาดป่า
มุกเป็นอย่างนั้น
คนเยอะแท้วันเนี้ย อืมที่จะหลบจะเดิน
อะไร ไม่ใช่
ตลาดโล่งแท้วันนี้ คนเยอะแต่ตลาดไม่มาตั้งเยอะเลย
แก้วมังกร ส้มว่านมังมด